สวัสดีครับมาดู จักรเพชรกันนะครับ เรียงเบอร์จักรเพชรงวดที่แล้วไม่มีนะ งวดนี้เอามาลงให้ นี่ เลขโชคลาภ <coughs> เลขโชคลาภ สี่ห้า ว่างวดก่อนออกแล้ว <coughs> เลขเด่นอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้เข้าบ่อยนะครับ บอกอะไรให้ ตรงนี้มันเดินดีสี่ห้านะ อย่าลืมนะครับ อ่าตรงนี้ เจ็ดเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสาม หกตัว แล้ว นี่ต้องเริ่มต้นใหม่นะ เพราะว่างวดที่แล้วมันขัดตอนไป ลงพิมพ์เสียงวดที่แล้ว เทพไข่ให้โชคมีหนึ่งสาม นี่เดินทางทิศเหนือและใต้นะแปดเจ็ด แล้วก็นี่ พ่อใหญ่ให้โชคหนึ่งแปดแล้วก็สี่เจ็ด ท้ายที่สุดนี่ ปกติมันจะมี ปกติมีเออเนี่ยเด่นกระดับ ไปข้างหลัง อ่างวดนี้ นี่เลยครับ ป้องโท ทัว ในหลักร้อย นี่เลขเด่น แล้วกันนี่ ตรงนี้เลขเด่นเลขเด่น แคปหน้าจอไว้นะครับ ตรงนี้ก็เข้าทุกงวดเหมือนกัน รวยดีก็มีโชคเนี่ย สองสามสี่ห้าเก้า ตัวนี้ เลขดาบเลขดาบ อันนี้ดับ ล่างนี่ดับบน นี่ดับคู่ นี่เลขมี เลขมีต้องมา
โอ้โหไปก็ไม่ได้ชื่อหนองปังเลยกิน
อ่า ตรงนี้ เลขล็อกเลขล็อก เลขล็อกตรงนี้มันก็เข้าทุกงวดนะครับ ยกเว้นศูนย์ศูนย์ แล้วก็เจ็ดเจ็ด นะเลขเบิ้ลเลขเบิ้ลไม่มี อ่าใครติดตามตรงไหนก็ แคปหน้าจอไว้เด้อ นี่เด้อ เดี๋ยว แอดมีอันนี้มาแจมให้อีกหน่อย ทรงพล มีใครเคยติดตามบ้าง นี่พอดีแม่ค้า ใส่มาให้ อันนี้เอามางวดแรกเด้องวดแรก เลขลัก พยากรณ์ เลขเทพ อ่า เอามาให้ดู อ่า เลขแม่ชีลอยน้ำ ปทุชน นอตตา นอสตา นอสตาจันอาริยะ ลองดูนะ พอดีแม่ค้าใส่มาให้ก็เลย นี่ของมังสิง เอามาให้ดู กัน งวดแรกงวดแรกเด้อ อืม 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 นี่เลย แล้วก็มีอันนี้อีกใบหนึ่ง รวยรวย ก็บอกว่ารวยรวย ลองเอามาดู อ่า มีเลขพารวยด้วย ยามสามตา ยามสามตา แปดหนึ่ง นี่อะไร จันปูฤาษีอ่ะ ฤาษีตาไฟ ร้อยสามสาม เอามา ดูงวดแรกเด้อ เจ้าพ่อขุนด่านเจ้าพ่อ ยี่กอ พญานาคให้โชค เน้นไปที่เก้านะงวดนี้นะ แม่เบี้ย ห้าสาม เต่าเผือก สมบัติกุมาร เลขเทวดา มันต้องออกมั่งเลยเนี่ย ศูนย์สี่สองเก้าห้าสาม นี่จะครบแล้ว ต้องมาไม่รู้จะมาไหน ขาดหนึ่ง อ่า อ่า นี่สามตัวอยู่นี่เด้อ พารวยมีโชค โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปเลยครับสวัสดีครับ